สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะเจอช่องผมอีกแล้วนะฮะช่องเวสป้าตลอดไปกินเที่ยวนะครับวันนี้เราจะมารีวิว แกงเห็ดหอบใส่ ปลาย่างนะฮะหรือปลาแห้งนะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะฮะอาหารพื้นบ้านราคาภัตตาคารเชียวเลยนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าร้อนนะครับอย่างเข้าสู่หน้าฝนก็จะมี ฤดูเห็ดหอบเขานะฮะนี่ครับ นี่ผมไปซื้อมานะครับผมไปซื้อมาสัก ประมาณสัก น่าจะนับลูกได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะก็ประมาณสัก ห้าสิบลูกนะครับส่วนประกอบต่างๆของเขานะครับก็จะมีเห็ดหอบนะฮะหรือเห็ดหอบนะครับแล้วก็จะมี ปลาแห้งนะฮะปลาย่างปลาแห้งนะฮะแล้วจะมี ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็จะมีใบแมงลักนะฮะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยส้มปล่อยหรือส้มป่อนนะครับอันนี้ก็ทำให้มีรสชาติ เปรี้ยวนะฮะแล้วก็จะมีพริกนะฮะพริกขี้หนูนะฮะ แล้วก็เพิ่มสีสันสักนิดหนึ่งนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับเป็นเมนูที่ ง่ายๆนะฮะสำหรับ บ้านๆนะครับแต่ราคาค่อนข้างจะแพงสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับ เมนูนี้นะครับเดี๋ยวติดตามนะครับ ว่าผมจะทำอย่างไรสำหรับเมนู แกงเห็ดหอบใส่ปลาแห้งนะครับเชิญเลยครับ ขั้นตอนแรกนะเราก็เอาหม้อตั้งน้ำได้เลยนะฮะ แล้วก็เปิดไฟทันทีนะฮะ แล้วก็เราจะใส่นี่เลยนะครับก็จะมี ข่าใบมะกรูดตะไคร้ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไปทิ้งไว้สักครู่นะฮะเดี๋ยวแล้วก็ตามด้วยรากผักชีเหมือนเดิมนะครับใส่ไปนะฮะ ใครจะใส่ รสดีก็ได้นะครับเพื่อเสริมความอร่อยลงไปในหม้อนี้นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำพริกมาโขลกนะครับ ใส่ไปเลยนะฮะพริกขี้หนูนะครับมาโขลกนะครับ ตามความชอบนะฮะใครที่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะสักนิดหนึ่งครับ จากนั้นเราตำพริกนะฮะ โขลกพริกพอหยาบๆนะฮะก็ประมาณลักษณะนี้นะครับแล้วก็นำมาใส่ในหม้อเลยนะครับ ใส่หม้อเรียบร้อยนะครับทิ้งไว้ให้ น้ำ ต้ม เดือดสักนิดหนึ่งนะฮะค่อยมาดูกันนะครับพอน้ำเดือดได้ที่นะครับเราจะใส่นี่เลยนะฮะ ปลาแห้งนะฮะปลาแห้งนะครับปลาย่างนะครับ แล้วก็จะ แล้วแต่นะฮะแต่ผมจะใส่เป็นชิ้นนะครับบางท่านก็จะโขลกโขลกให้ละเอียดนะฮะแล้วก็ใส่ลงไป แต่ผมจะชอบเป็น ชิ้นนะฮะ ใส่ไปเลยนะครับ โอเค นะฮะ จากนั้นเราก็จะใส่นี่ฮะรสเด็ดเลยนะฮะอันนี้คือตัวชูโรงพระเอกของเขาเลยนะครับก็จะเป็นเห็ดหอบนะใส่ไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยไว้สักครู่นะครับ พอน้ำเดือดได้ที่นะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะเราใส่นี่เลยนะครับ ส้มปล่อยหรือส้มปอนนะฮะรสชาติของเขาก็จะออกเปรี้ยวเราจะใส่ไปทั้งก้านเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับ นะฮะ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะฮะเรามาปรุงรสกันนะฮะใส่น้ำปลา ยานี นิดหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะฮะผงชูรสเหมือนเดิมนะครับ ตึมนะฮะ แล้วก็ทีเด็ดของเขาก็คือน้ำปลาร้านะครับใส่ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็คนให้เข้ากัน ครับ จากนั้นเรามาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติของเขา จะเป็นเช่นไรนะฮะ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะเรามาลงผักกันเลยนะฮะ ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ เราจะเสริมความหอมด้วยใบแมงลักนะครับ ใส่ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยปิดไฟเลยตึง เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเมนูนี้นะฮะแกงเห็ดหอบใส่ปลาแห้งนะครับ นะครับดูหน้าตาเขานะครับ ก็จะมีเห็ดหอบนะครับ มีปลาแห้งนะฮะเป็นอาหารพื้นบ้านราคาภัตตาคารนะครับ ก็อร่อยเด็ดเลยนะฮะ ก็ฝากช่องสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับรีวิวนี้นะฮะฝากช่องเวสป้าตลอดไปกินเที่ยวนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งติดตามนะครับ ว่าผมจะพาไปทำเมนูอะไรต่อไป หรือไปเที่ยวที่ไหนนะฮะฝากกดสักนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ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 